โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสติชสุดท้าย แล้วนะคะ เราก็จะลอดห่วงกัน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีกันเนาะ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีนะคะ เอ่อ เราจะเปลี่ยนกันตั้งแต่สติชสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถักแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็คือ ถักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไหมสีชมพูมานะคะ แทนที่เราจะลอดห่วงด้วยสีม่วงนะคะ เราก็จะใช้สีชมพูแทน แบบนี้นะคะ เอาดึงสีม่วงนะคะ ให้ตึงพอดีพอดีนะคะ เหลือหางสีชมพูไว้หน่อยนึง จะได้ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลอดห่วงที่หลักแรกเหมือนเดิมนะคะ นี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถักเหมือนเดิมเลย โซ่หนึ่ง แล้วก็ควักธรรมดาที่รูเดิม ถักควักธรรมดาต่อนะคะ อีกทั้งหมดหกแถวนะคะ เราก็จะถักควบสองเส้นนี้ไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเก็บทีหลัง เสร็จแล้วเราลอดห่วงที่หลักแรกเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ พอเราเปลี่ยนสีด้วยวิธีที่สอนเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ ไม่ค่อยเห็นรอยต่อนะคะ ของระหว่างสีม่วงกับสีชมพู ทีนี้เราจะถักสีชมพูทั้งหมดหกแถวนะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่หกกันแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีจากสีชมพูเป็นสีขาวนะคะ ก็ตามที่เราสอนไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะถักสีชมพูแค่ครึ่งเดียว แล้วก็เอาสีขาวมาลอดห่วงนะคะ เสร็จแล้วจะดึงสีชมพูให้มีขนาดเท่าๆกันกับอันข้างๆนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะลอดห่วงนะคะ ที่หลักแรก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักควบสีชมพูกับสีขาวไปด้วยนะคะ เป็นการเก็บงาน โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงที่หลักเดิมนะคะเราจะถักสีขาวทั้งหมดหกแถวนะคะ ก็คือเท่าอีกเท่านึงแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดปากกระเป๋ากันค่ะ ถึงสติชสุดท้ายนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่จุดเดิม เสร็จแล้วเราจะจบงานกันนะคะเอาเข็มมาเสร็จแล้วก็ซิกแซกด้านหลังนะคะ ยังไงก็ได้ ให้มันอยู่ด้านหลังของชิ้นงานนะคะโอเค ก็ทำประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัด เราก็จะได้ทรงกระบอกนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เอ่อ เราจะแบ่งส่วนนะคะ เราจะต้องมีด้านข้างของปากกระเป๋า ด้านข้างของกระเป๋า แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของกระเป๋านะคะ เราจะให้ตรงที่เป็นตะเข็บเนี่ยเป็นด้าน เป็นด้านข้างของกระเป๋านะคะ เวลาใช้จะได้มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาปากกามาแต้มด้านข้างของกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดไม่มีปากกาจะใช้ stitch marker แทนก็ได้นะคะ ทีนี้จะบอกก่อนว่าความยากของการทำกระเป๋าปิ๊กแป๊กแบบโครเชต์นะคะ ก็คือ เอ่อ ตัว ตัวผ้านะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้ แต่ว่า เอ่อ การที่เราต้องการกระเป๋าที่ สมดุลนะคะ จะต้องเย็บเฉลี่ยให้ ด้านข้างของกระเป๋าเนี่ย เอ่อ พอดีกับปากกระเป๋ามากๆนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะพอดีกับปากกระเป๋าเนาะ เนี่ย แปลว่า เอ่อ ก็ มีแนวโน้มว่าปากกระเป๋าเราจะสมดุลกันนะคะ ต่อมา เป็นเรื่องของการเย็บและว่าเราสามารถ รักษาสมดุลของตัวข้างกระเป๋าแล้วก็ตรงกลางกระเป๋าได้ดีขนาดไหนนะคะ ทีนี้นะคะเราจำได้กันไหมคะว่า รอบเส้นรอบวงกระเป๋าเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลักนะคะ ก็คือเราทำทั้งหมดแปดแถวแปลว่ามีทั้งหมดสี่สิบแปดหลักนะคะ สี่สิบแปดหลักหารสองก็จะเหลือยี่สิบสี่ แปลว่าฝั่งหนึ่งจะต้องมียี่สิบ ยี่สิบสี่แถว เอ่อ ยี่สิบสี่หลักนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหากึ่งกลางของด้านกระเป๋านะคะ เราก็จะหาจุดที่หลักที่สิบสองนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางของกระเป๋านะคะ อ่า พอดีเลยนะคะ ทำทั้งหมดสองด้านนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาติดปากกระเป๋ากัน ปากกระเป๋าเนี่ย เราจะเริ่มจากจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดชำนาญแล้วอ่ะ จะทำจาก ข้างกระเป๋าก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเบื้องต้นแล้ว รวมถึงผึ้งเองด้วยนะคะ ผึ้งชอบเริ่มจากกลางกระเป๋า เพราะว่า มันทำให้ เรารักษาสมดุลของทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะมัดปมที่ได้นะคะ สัก สองสาม รอบนะคะ เราจะพัน เราจะพันด้ายที่เข็มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรารูดนะคะ ก็จะได้ปมนะคะ เสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มเย็บปากกระเป๋ากัน เราจะทำให้ปมนะคะ ติดอยู่ที่ปากกระเป๋า โดยการ เสยขึ้นอย่างนี้นะคะ จะได้ตัวปมจะได้ไปติดกับตัวกระเป๋านะคะ จะได้ไม่หลุด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้ว กึ่งกลางของปากกระเป๋าก็คือ ก็คือตรงนี้นะคะ รูนี้ เราก็จะแทงเข้าที่รูนี้ก่อนเลยนะคะ เราก็จะเอาจุดสีน้ำเงินนะคะ ตรงให้อยู่ตรงกับจุดกึ่งกลางของปากกระเป๋านะคะ แล้วก็เราก็จะเอาปากขอบปากกระเป๋าเนี่ยนะคะ เข้าไปอยู่ในขอบ แบบนี้นะคะ มันจะมีร่องอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ ยัดเข้าไป ให้มันชิด เลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเล็งกันนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องให้สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเย็บเสร็จนะคะ เราจะต้องให้จุดสีฟ้าด้านข้างนะคะ ตรงกันกับข้อต่อของปากกระเป๋านะคะ เดี๋ยวพอเย็บๆไปก็จะ มันก็จะค่อยๆเข้าไปเองนะคะ ถ้า ถ้ายังเหลืออยู่นะคะ ก็ฝืน ขยับเข้าไปข้างในปากกระเป๋าอีกนะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วเราจะ ด้นถอยหลังกันนะคะ โดยการ แทงไปที่รู ข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ถอยหลังกลับมาที่รูก่อนหน้านั้นนะคะ เสร็จแล้ว ก็เดินไปข้างหน้าอีกรูนึง เสร็จแล้วก็ถอยหลัง ใครที่ใช้ด้ายธรรมดานะคะ แนะนำให้ทำ เอ่อ เป็นสองเส้นคู่นะคะ จะได้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่าตอนนี้จุดสีฟ้าเนี่ยค่อยๆขยับมาใกล้กัน กับ ข้อข้อต่อมากขึ้นนะคะ พอถึงห่วงสุดท้ายนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ ถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่น พอจบงานแล้วนะคะ เอ่อ พอจบตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานกัน ซึ่งชอบ เอ่อ ดึงตรงขอบตรงนี้นะคะออกมา แล้วก็ สะกิดชิ้นงานนิดนึง นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาด้ายนะคะ พันที่เข็มประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ เสร็จแล้วค่อยๆเอามือขวานะคะ ดึงเข็ม ผ่านมานะคะ เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นปมตรงนี้ แล้วเราก็กรรไกรตัดชิดๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะ ให้ ที่เราจุดที่เราเก็บงานเนี่ยกลับสู่ที่เดิมนะคะ เนี่ยก็จะมองไม่เห็นปมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ครึ่งชิ้นงานแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักอีกด้านหนึ่ง เย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ ที่รูนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปที่รูเดิมนะคะ พอเริ่มแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ ค่อยๆนะคะ เอากระเป๋าเนี่ยยัดเข้าไปในขอบปากกระเป๋านะคะ เราก็เดินไปข้างหน้า ไปข้างหน้าหมายถึงเดินไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอย แล้วก็ค่อยๆใช้มือจับไปนะคะ ต้องเล็งให้สีฟ้านะคะ มาอยู่ตรงนี้ให้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำซ้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เก็บงานเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เก็บงานเหมือนเดิมเลยพันหนึ่งรอบ พันสองรอบ พันสามรอบ อีกทีนึง เสร็จแล้วก็ตัด แล้วก็เอาดันให้ชิ้นงานตรงปมเนี่ยเข้าไปข้างในปากกระเป๋านะคะ อ่า เราก็ได้รอบแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้เพิ่งทำผิดนิดนึง จริงๆต้องเอาตะเข็บไปไว้ด้านข้างนะคะ ใครที่ยังพอทำเสร็จแล้วกระเป๋าบูดเบี้ยวนะคะ ทำแล้วแบบ ยังไม่ perfect ก็ใช้ตัวเลาะนะคะ ค่อยๆเลาะด้ายที่อยู่ตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็เริ่มทำใหม่ ข้อดีของการที่เราทำจากกึ่งกลางเนี่ยก็ ดีตรงที่ว่าเวลาเราเลาะนะคะ ก็ไม่ต้องเลาะทั้งหมด เราก็จะเลาะแค่ครึ่งเดียวนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเราทำ วง ปากกระเป๋าเนี่ยได้พอดีกับตัวเฟรมเนี่ย เวลาเย็บก็จะง่ายแล้วก็ตรงนี้ก็จะพอดีนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการทำกระเป๋าปิ๊กแป๊ก เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจหลักการมากขึ้นไหมคะ วันนี้พึ่งก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าหลักการในการทำปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กคืออะไร การทำก้นกระเป๋าทำยังไง คิดคำนวณยังไงนะคะ ตัวกระเป๋าด้วยนะคะ การสลับสี หรือก็รวมถึงการเย็บปากกระเป๋าเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ โดยส่วนตัวพึ่งเนี่ยพึ่งทำกระเป๋าปิ๊กแป๊กเนี่ยกว่าจะสำเร็จสักใบนึงเนี่ยทำหลายรอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่รู้หลักการ พอเริ่มเข้าใจว่าต้องทำอะไรมากขึ้นเนี่ยก็ ค่อยๆลดขั้นตอนที่จะต้องแก้ลงนะคะ จนสุดท้ายได้ออกมาเป็นวิธีการที่สอนในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะช่วยร่นระยะเวลาที่ทุกคนจะต้องแก้ต้องทำใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ต่อไปมะม่วงจะทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีทางเพจนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย